เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุย วัดคงคาราม เหรียญแท้ในตาหลวงพ่อ แต่เหมือนมีชีวิตจริง ดูตาของท่านนะครับ ดูว่าท่านมองเราอยู่หรือไม่ ไม่ว่าจะเลื่อนกล้องไปทางไหนนะครับ ตาท่านก็เหมือนจะมองเราอยู่ ตาแกะได้เป็นธรรมชาติมากนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ ก็เป็นกระไหล สีทองนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นเนื้อทองหรือว่าเนื้ออะไรนะครับ มีจานอักขระยันที่ บริเวณไหล่ซ้ายนะครับ เหนือไหล่ซ้ายกับเหนือไหล่ขวานะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามเหรียญหนึ่งนะครับ ลักษณะของพิมพ์นะครับ ก็ มีความเป็นธรรมชาตินะครับ พิมพ์นี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นยัน ผมเรียกเป็นยันหุ่นพยนต์นะครับ คล้ายๆกับยัน มหาอุด นะโมพุทธายะสะ ตัวสะอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากๆนะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากๆ เป็นห่วงเชื่อมนะครับ ในตาหลวงพ่อแล้วก็ใบหน้าของหลวงพ่อมีความสวยงามนะครับ คมชัด ใบหน้าของท่านกระดุนะครับ มองดูคล้ายๆกับ ท่านจะไม่ได้ยิ้มนะครับ มองหน้า ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ